สวัสดีครับ กับผมพิธีกรชื่อนายแสกกลางนะครับ ผมจะมาบอกว่าก่อนที่เราจะรับชมหนังกัน กรุณาปิดมือถือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็ใกล้ถึงเวลาที่ฉันจะได้ออกจากคุกแล้วสินะ งานนี้คงได้สนุกกันแน่ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ไอ้โบ ในที่สุดก็ถึงวันที่ฉันถูกปล่อยตัวแล้ว ก่อนที่ฉันจะไปแก้แค้น คงต้องไปตัดผมตัดเผ้าสักหน่อยก่อน คุณแท็กซี่ครับ รถว่างไหมครับ
รถว่างครับ ขึ้นมาเลย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะไปลงที่ไหนหรอครับ
ไปลงหลังมอราช
ถึงหลังมอแล้วครับ ไม่ทราบว่าจะให้ไปส่งตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าจะแบบหน้าบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ แล้วก็จอดตรงบ้านหลังที่สองทางขวามือเนาะ ในที่สุดก็มาถึงบ้าน ฮ่า คิดถึงจังเลย งั้นต้องมาเริ่มแผนการกันได้เลย ก่อนอื่นต้องเริ่มแฮกข้อมูลของไอโบ นี่มันอะไรกันเนี่ย ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงอย่างนั้นเหรอ มีโจทย์มาให้แก้ ไม่งั้นจะไม่สามารถแฮกระบบได้ โจทย์นี้ยากเกินไป สงสัยคงต้องไปหาดูใน YouTube ซะแล้ว ฮ่าฮ่า ฉันเจอช่องที่สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เสร็จฉันแน่ไอ้โบ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเลขฐานสิบหกจะเป็นการบวกลบคูณหารนะครับของเลขฐานสิบหกแบบเข้าใจง่ายมากๆ ง่ายแค่ไหนแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักเลขฐานสิบหกกันเลย ก็เลขฐานสิบหกคืออะไร เลขฐานสิบหกหมายถึงระบบเลขฐานที่มีสัญลักษณ์สิบหกตัว จะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ แล้วก็มี A ถึง F โอเค จะมีประมาณนี้เนาะ มีทั้งสิบหกตัว เรามาเริ่มที่การบวกเลขกันเลยนะครับ การบวกเลขฐานสิบหก อ่ะ เรามาดูโจทย์ โจทย์มันก็คือ สาม เอฟ บวก ดี เอฟ ฐานสิบหกทั้งคู่เนาะ ก่อนอื่นตั้งโจทย์ก่อนเลย เป็น สาม เอฟ บวก ดี เอฟ ทีนี้ เอ่อ เรามาเริ่มที่ m บวก f ใช่ไหม ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า f เนี่ยคืออะไร ผมจะมีเป็นตารางมาให้ดู ถ้าดูจากในตารางเนี่ย f จะเป็น สิบห้า ใช่ไหม อ่า ทีนี้พอ f เป็น สิบห้า เราก็รู้แล้วว่า f คืออะไร เราก็เอา สิบห้า มาบวก สิบห้า เนาะ จะเป็น สามสิบ ทีนี้ สามสิบ เนี่ยมันเกินเลขฐาน สิบหก วิธีก็คือเราก็ต้องเอา สิบหก มาหาร อ่า ทีนี้เอา สิบหก มาหารแล้วได้อะไร ก็ได้ สิบสี่ ทดหนึ่ง เราก็เติม e เลย แล้วทำไมถึงเติม e เพราะว่า สิบสี่ เนี่ยเท่ากับ e ถ้าดูจากในตารางใช่ไหม เราก็จะเติม e แทน สิบสี่ เนาะ เพราะว่าเลข สิบสี่ เนี่ยไม่มีในเลขฐาน สิบหก แล้วก็ทดหนึ่งบนตัวเลขสาม อ่ะ ต่อไป สาม ทดหนึ่งบวก d สาม ทดหนึ่งบวก d d เนี่ยคืออะไร d คือ สิบสาม ใช่ไหม สิบสาม บวกสาม เป็นเท่าไหร่ เป็น สิบหก บวกอีกทดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ ก็กลายเป็น สิบเจ็ด ทีนี้ สิบเจ็ด มันก็เกินเลขฐาน สิบหก เนาะ ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือเอา สิบเจ็ด มาหาร สิบหก สิบเจ็ด มาหาร สิบหก ได้เป็น หนึ่ง ทดหนึ่ง อ่า เราก็เติมหนึ่งเลย ทดหนึ่ง แล้วก็ดึงหนึ่งลงมา เราก็จะได้คำตอบในข้อนี้แล้ว ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง e ฐาน สิบหก อ่า เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหม ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปเราก็มาเริ่มการลบกันเลยเนาะ การลบเลขฐาน สิบหก อ่ะ นี่คือโจทย์ e สี่ ฐาน สิบหก ลบ db ฐาน สิบหก ก่อนอื่นเราก็ตั้งโจทย์เหมือนเดิมเลยนะ อ่า ทีนี้ พอเราตั้งโจทย์เสร็จแล้ว ผมก็จะมีตารางเหมือนเดิมให้ เพื่อง่ายต่อการทำ อ่า เรามาเริ่มกัน สี่ ลบ b สี่ เนี่ย ลบ b ได้ไหม ถ้าดูแล้วมันลบไม่ได้เนาะ เพราะว่า b เนี่ยคือ สิบเอ็ด ใช่ไหม สี่ มันลบ สิบเอ็ด ไม่ได้ ถ้าเป็นเราก็ทำเหมือนปกติเลยครับ คือเราก็ไปยืม ยืม e มา e เนี่ยคือ สิบสี่ ใช่ไหม ในตาราง เรายืมมาปั๊บ มันก็จะเหลือ สิบสาม ทีนี้ สี่ ยืมมาปุ๊บ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ ทำไมถึงกลายเป็น ยี่สิบ ก็เพราะว่าเรายืมมาในเลขฐาน สิบหก เนี่ย มันไม่ได้บวก สิบ นะครับ มันจะบวก สิบหก ก็จะกลายเป็น สิบหก บวก สี่ ก็เป็น ยี่สิบ เนาะ ทีนี้เราพอเรายืมมาแล้ว เราสามารถลบได้แล้วใช่ไหม แล้วก็มาลบ ยี่สิบ เนี่ย ลบ b b คือ สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบ ลบ สิบเอ็ด ก็ได้ เก้า เนาะ เราก็เอา เก้า มาเติม ต่อไป e เนี่ย ตอนแรกมัน สิบสี่ ใช่ไหม ทีนี้มันลบเหลือ สิบสาม เพราะว่าเรายืมไปหนึ่งเนาะ ก็ลบ b เอ้ย ลบ d d คือ สิบสาม ก็เป็น สิบสามลบสิบสาม ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ก็เอามาเติม อ่า ทีนี้เราก็จะได้คำตอบก็คือ เก้า ฐาน สิบหก เป็นไง การลบนี่ก็ง่ายเหมือนกันเนาะครับ ต่อไปแล้วก็จะไปเรื่องการคูณเลขฐาน สิบหก กัน การคูณเลขฐาน สิบหก เนี่ย เรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์ก็คือ a สาม ฐาน สิบหก คูณ สอง b ฐาน สิบหก อ่ะ ตั้งโจทย์เหมือนเดิม ทีนี้ผมก็จะมีไกด์ให้เหมือนเดิมเนาะ เพื่อง่ายต่อการทำเนาะ เรามาเริ่มกัน คูณเนี่ย ก็จะการคูณเลขฐานสิบหกเนี่ย ก็คูณเหมือนปกติเลยนะครับ เราก็จะนำ b เนี่ยไปคูณ สาม แล้วก็ไปคูณ a ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนคูณปกติ อ่ะ มาเริ่มกัน b คูณ สาม b เนี่ยคือ สิบเอ็ด เนาะ สิบเอ็ด เอาไปคูณ สาม ได้ สามสิบสาม มันเกินฐาน สิบหก ก็เอามาหาร สิบหก เหมือนเดิม สามสิบสาม หาร สิบหก ได้ หนึ่ง ทด สอง แล้วก็เติม หนึ่ง เลย ทด สอง ต่อไป b คูณ a อ่ะ b เนี่ยคือ สิบเอ็ด คูณ a a เนี่ยคือ สิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ทด สอง เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิมเลย หนึ่งร้อยสิบสอง หาร สิบหก ก็จะได้ เจ็ดเนาะ แล้วก็เติม ศูนย์ ทด เจ็ด ทีนี้ดึง เจ็ด ลงมา อ่า ต่อไปเราก็จะมาเอา สอง มาคูณบ้างละ เพราะว่า b คูณเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเติม ศูนย์ ก่อน เพราะมันเป็นหลักสิบเนาะ ทีนี้ สองคูณสามได้เท่าไหร่ สองคูณสามก็ง่ายๆปกติก็คือ หก เนาะ เพราะว่ามันไม่เกินเลขฐานสิบหก แล้วก็ตอบง่ายๆเลย หก อ่ะ ต่อไป สองคูณ a สองคูณ a คืออะไร สอง a เนี่ยคือ สิบ สองคูณ a ก็เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ มันก็เกินเลขฐานสิบหกใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิมเอามาหาร ยี่สิบ หาร สิบหก ก็จะเป็น สี่ ทด หนึ่ง เป็น สี่ ทด หนึ่ง แล้วก็เติม สี่ ทด หนึ่ง ต่อไปก็ดึง หนึ่ง ลงมา แล้วก็พอเราได้เลขสองชุดนี้แล้ว เราก็เอามาบวกกันเนาะ ก็จะเป็น เท่าไหร่ เป็น หนึ่ง บี หก หนึ่ง ทำไมถึงเป็น หนึ่ง บี หก หนึ่ง ก็ดูที่ตัวแรก หนึ่ง บวก ศูนย์ ก็ได้ หนึ่ง ศูนย์ บวก หก ก็ได้ หก เจ็ด บวก สี่ เนี่ย เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือ b ใช่ไหม แล้วก็ใส่ b แล้วก็เลขหนึ่งเนี่ยก็ไม่บวกอะไรก็ดึงมาใส่ ก็จะเป็น หนึ่ง บี หก หนึ่ง ฐาน สิบหก นะครับ ก็คือคำตอบข้อนี้ มา ต่อไปก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วก็คือการหารเนาะ เป็นไงผ่านไปแป๊บเดียว ถือว่าง่ายใช่ไหมครับ เรามาดูหารกัน ตรงนี้สไลด์ผมน่าจะผิดเนาะ แต่ว่าคิดว่ามันมีอักษรหารแล้วกันเนาะ มันมีสัญลักษณ์หารแล้วกัน การหารเลขฐานสิบหกก็คือ a ห้าฐานสิบหกหารห้าฐานสิบหก มันทำยังไง มาดู ง่ายมาก ตั้งโจทย์เลย a ห้าหารห้าอ่ะผมก็จะมีไกด์ให้เหมือนเดิม เรามาเริ่มที่ งั้นเรามาตั้ง ตั้งเลยเนาะ เนี่ย a ห้าหารห้าก็เอาห้ามาหาร ห้า a เนี่ยคือสิบใช่ไหม ห้าคูณสองได้สิบอ่ะ ก็เติมสอง แล้วก็สิบเอามาลบ a ก็เหลือศูนย์ ทีนี้ต้องดึงห้าลงมา ทีนี้ห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่ง ก็เติมหนึ่งใส่ห้า แล้วก็ลบเหลือศูนย์ แล้วก็เอาสองหนึ่งมาตอบ คำตอบก็จะเป็น สองหนึ่งฐานสิบหก เนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีคำถามไหมครับ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้หรือว่าโจทย์ที่ผมให้หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฮ่าฮ่าหลังจากที่ดูคลิปเสร็จ ฉันก็ถอดรหัสได้อย่างง่ายดายเรามาหาข้อมูลของไอโบต่อเลยแล้วกัน Yes ในที่สุดฉันก็หาที่อยู่ของมันเจอ ทีนี้แหละ ฉันจะไปล้างแค้นกับสิ่งที่แกทำกับฉันไว้
เอ๊ะ เสียงแจ้งเตือนกล้องวงจรปิดนี่นะ ไหนดูหน่อยสิ นี่มันไอ้เข็ม ไม่ติดคุกไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่ามันออกมาจากคุกแล้ว แล้วมันมาหาฉันทำไมวะเนี่ย
ยาในที่สุดฉันก็หาที่อยู่ของแกเจอไอ้โป้ แกปิดบังฉันไม่ได้หรอกนะ
แล้วแกจะมาหาฉันทำไมวะ นี่มันก็ดึกแล้วนะเพื่อน
ฉันมาทวงเงินนะสิ เงินที่แกติดฉันนะ จะแกจะคืนเมื่อไหร่ ฉันติดคุกไปนานเงินก็เลยไม่เหลือเนี่ย
เฮ้ย เรื่องแค่นี้เองเพื่อน ทำไมนายถึงไม่โทรมาหาฉันเนี่ย ดึกๆดื่นๆจะมาถึงบ้านทำไม แต่ช่างเถอะ แต่ก็ดีใจที่ได้เจอนายนะเพื่อนนะ
ฉันก็ดีใจที่ได้เจอนายเหมือนกันเพื่อน ไว้ว่างๆเราไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อนะ
ความคิดเข้าท่าไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเจอกันนะ